You know I'm gonna get.
สวัสดีค่ะครูกุ้งสุริรัตน์รุ่งเรืองศรีนะคะ วันนี้ครูกุ้งมีกิจกรรมง่ายๆ เกี่ยวกับการทำกิจวัตรประจำวันมาฝากกันนะคะ พร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปชมกันเลยค่ะ กิจกรรมที่ครูกุ้งนำมาฝากในวันนี้นะคะ มีชื่อว่าสร้างสื่อสร้างวินัย กิจกรรมนี้ก็จะชวนคุณพ่อคุณแม่และเด็กๆนะคะ มาร่วมสร้างสื่อสร้างบรรยากาศภายในบ้าน ที่จะช่วยส่งเสริมให้เด็กได้ฝึกความรับผิดชอบค่ะ หรือเรียนรู้ที่จะช่วยเหลือตนเองในกิจวัตรประจำวัน เด็กๆลองช่วยครูกุ้งคิดสิคะว่า เด็กๆสามารถช่วยเหลือตนเองในกิจวัตรประจำวันอะไรได้บ้างเมื่ออยู่ที่บ้าน ไหนลองคิดสิคะ ใช่แล้วค่ะ เก่งมากๆเลยค่ะ กิจวัตรประจำวันที่เด็กๆอยู่ที่บ้านเนี่ย ที่เด็กๆสามารถจะทำเองได้เนี่ยก็คือตื่นขึ้นมาเด็กๆก็จะต้องเก็บที่นอนพับผ้าห่มให้เรียบร้อย แล้วก็ไปล้างหน้าแปรงฟัน อาบน้ำแต่งตัว แล้วก็รับประทานอาหารนะคะ เด็กๆเนี่ยจะเป็นพี่อนุบาล3แล้ว เด็กๆก็จะต้องฝึกเรื่องง่าย ๆ ที่อยู่ใกล้ตัวของเด็กๆนะคะ เมื่อเด็กๆรู้กันแล้วว่าเด็กๆจะต้องทำอะไรบ้างในกิจวัตรประจำวันของตนเองนะคะ คราวนี้ครูกุ้งก็จะมาชวนเด็กๆนะคะทำสื่อค่ะเรามาดูกันค่ะว่าวัสดุอุปกรณ์ในการที่จะทำสื่อมีอะไรกันบ้างนะคะ กระดาษ A4 ต่อไปค่ะ อันนี้เป็นกระดาษลังหรือกระดาษลูกฟูก ซึ่งถ้าเด็กๆไม่มีกระดาษลังแบบนี้ แนะนำง่าย ๆเลยค่ะ เด็กๆอาจจะไปหาลังหรือกล่องกระดาษ แล้วก็มาฉีกออกให้เป็นลักษณะแบบนี้เลยนะคะ ต่อไปถุงพลาสติกค่ะ ซึ่งหาง่ายในบ้านของเรา หรือว่าถ้าไม่มีก็อาจจะไม่ต้องใช้ก็ได้นะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นอุปกรณ์เครื่องเขียนค่ะ ได้แก่ดินสอ สีไม้ แล้วก็สีเมจิค่ะ เราจะมาเริ่มทำกันเลย ขั้นแรกเลยนะคะ ขั้นที่ 1 ก็จะให้ผู้ปกครองเนี่ยลองชวนเด็กๆ ทบทวนเกี่ยวกับการทำกิจวัตรประจำวันของตัวเองนะคะ ขั้นที่ 2 เมื่อเด็กๆและผู้ปกครองเลือกช่วงเวลาที่ตนเองจะทำกิจวัตรประจำวันได้แล้วนะคะ เราก็จะมาเริ่มวาดภาพกันเลยค่ะ นี่นะคะ ภาพของครูกุ้งก็เสร็จแล้วค่ะ โอ้ สวยไหมคะเด็กๆ ต่อไปเราก็จะมาเริ่มทำกรอบหรือซองสำหรับใส่ภาพกิจวัตรประจำวันกันนะคะ เราก็จะตัดกระดาษลังเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าอย่างนี้นะคะ2ชิ้น หลังจากนั้นอีก1แผ่นเราก็จะเอามาเจาะรูให้เป็นกรอบสี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะ แล้วเราก็ จะนำถุงแบบนี้ค่ะ มาติดลงไป บนแผ่นที่ไม่ได้เจาะรูนะคะ แล้วเราก็จะเอาแผ่นที่เจาะรูแบบนี้ มาติดลงไปด้านบน ชุบนี่เลย เห็นไหมคะ จะออกมาเป็นแบบนี้กุ้งตกแต่งออกมาแล้วเป็นแบบนี้นะคะ แต่ว่าเด็กๆอาจจะใช้วิธีการวาดภาพ หรือเอา ใบไม้หรือเศษวัสดุต่างๆ มาติดก็ได้นะคะ หลังจากนั้นเราก็จะนำภาพกิจวัตรประจำวันที่เราวาดเมื่อสักครู่นี้นี่เลย มาใส่ลงไปค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ กรอบรูปกิจวัตรประจำวันของครูกุ้งเป็นยังไงคะ สวยไหมคะเด็กๆ สื่อพร้อมกันแล้วนะคะ ต่อไปก็จะชวนเด็กและผู้ปกครองมาเลือกสถานที่ในการติดหรือแขวนภาพกันนะคะ การที่จะต้องเลือกสถานที่ที่เราจะแขวนหรือติดนั้น จะต้องให้อยู่ในระดับสายตาของเด็ก และเด็กสามารถที่จะหยิบจับสื่อนี้ออกมาใช้ได้ เมื่อเราติดสื่อเสร็จแล้วเราก็จะนำสื่อมาใช้กันโดยที่จะขอให้ผู้ปกครองพูดคุยกับเด็กเกี่ยวกับข้อตกลง ก่อนที่เราจะทำกิจวัตรประจำวัน เช่นคุณพ่อคุณแม่ให้เด็กๆเลือกกิจวัตรประจำวันที่ตนเองจะทำแล้วปฏิบัติตามภาพกิจวัตรประจำวันที่ตนเองเรียงไว้ จากนั้นภาพกิจวัตรประจำวันใดที่เด็กๆปฏิบัติไปแล้ว ให้เด็กๆดึงออกมา ผู้ปกครองควรชักชวนให้เด็กปฏิบัติกิจวัตรประจำวันในช่วงเวลาที่ตนเองกำหนดอย่างสม่ำเสมอ ในช่วงแรกเราอาจจะกำหนดกิจวัตรประจำวันในช่วงเช้า เมื่อเด็กคุ้นชินในช่วงเช้าแล้ว เราอาจจะให้เขากำหนดการทำกิจวัตรประจำวันของตัวเขาเอง ในช่วงเวลาอื่นบ้าง เช่น ช่วงเวลากลางวันและช่วงเวลาก่อนนอนค่ะ ครูกุ้งก็มีเคล็ดลับมาแอบกระซิบบอกผู้ปกครองนะคะ บทบาทสำคัญที่สุดในการทำกิจกรรมนี้ให้ประสบความสำเร็จนั่นก็คือ ปรับและเปลี่ยนค่ะ ให้ผู้ปกครองลองปรับเปลี่ยนตนเอง จากการเป็นผู้ออกคำสั่งเป็นผู้รับฟัง และเฝ้าดูคอยให้คำแนะนำเด็กอยู่อย่างห่างค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ กับกิจกรรมที่ครูกุ้งนำมาฝากในวันนี้ และอย่าลืมนำกิจกรรมดีๆนี้ไปปฏิบัติกันนะคะ และพบกันใหม่นะคะ
You know I'm gonna get.